เอาให้มาจังหวะนี้ต้องไปเข้าในเอาละครับติดทางด้านนี้นะครับไอ้คุณสารฟังเพลงลูกกูตีบอลทางซ้ายอาชาทางนี้อาชีลังจ้าฝากมาแล้วครับ โอ้แล้วครับปามันครับคนนี้ตาย
ไม่โยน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 
ขยับแดนกลางมาลูกนี้แม่แล้วโดนทางด้านตายคุณอานนท์
ไม่โยนจะฝากไว้ไม่โยนไม่โยน
ข้าไป
ลองเล่นเล่นไปเล่นลองเล่น เล่นเต็มสนามเต็มสนามอ่ะใกล้ๆเลย
ต่อแล้วก็ตา
ขยับขยับหน่อย
ใส่เท้ามาที่ทางด้านพี่ออส
ขยับช่วยอะช่วยกันเล่นเนอะ
เป็นนักต้องทีละสักครับไหลขวามาอ่าแล้วครับเก็บที่ทางด้านนี่แหละฮะ
สวยไปสวย
อาแบงค์สารดิน
สวยต้นสวยสวย
ไม่พร้อมเล่นนะไม่พร้อมเล่นนะ โอ้โหเอาแล้วกินข้าวแล้วจ้า
เพชรเลยเพชรเลยเพชรสูงเลยคู่กับคู่มันเลย
ไหมเนี่ย เออก่อนนึงไม่เตะเลยรับประทานกินข้าวแล้วนะ ทางด้าน
หัวหัวนะ
เอาละครับฝาขึ้นมาลูกนี้สายคุณานนท์กระจกพลิกมาแล้วเป็นทางด้านนี้นะครับต้อมปานโกไหลซ้ายไปตามสับตีนแต่
สวย ขยับขยับขยับช่วยหน่อย
เอา ครับกระตามนี่ขับเคลื่อนด้วยดีกีนะ
สวยไป
ไหลมาลูกนี้แพทย์นกรไหลมาขวา
ขยับขยับไปเลยไกลปากกลางเลยยับกลางเลย
ต้อม ไหลมาที่แพทย์นกรเฮียเฮียเฮียโอ้โห ไอ้ตั้มมึงเกเรนะ มึงเตะนะ นะตั้มอธิวัฒน์นะ โอ้ใจก็ไม่ให้เป็นเหลืองด้วยนะครับอ่า
ไม่ให้เดี๋ยวไม่มีใช้
โอ้โห
ให้ไปเดี๋ยวไม่มีใช้
โอเค เอาละครับนี่แหละครับไปเลือกไม่ให้ครับจะให้ไปกระท่อมแทน
เฮ้อได้ความเลยนะ
เอาละครับแม่ลูกนี้ ฝาละจ้า สายคุณอานนท์มาอีกแล้วพี่เบสไหลเข้ากลางครับนี่แหละครับบอยมานะชายบีโอวายบีโอวายไหลขวามาแล้วครับเป็นรถถังจากที่นั้นตาคุณอานนท์ตาคุณอานนท์ดึงดึงโยกตาคุณอานนท์นี่แหละครับตาคุณอานนท์ยัดเข้ามาบีโอวายบีโอวายไหลซ้ายไหลขวาไหลซ้ายไหลขวาครับโก้โก้ โก้
สวยจัด
สวยไหม
สวยจัด
สวยจัดโอเค
มีผัวหมดแล้วสวย
มีผัวไปแล้ว
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เออไม่
ไม่สวยแล้วล่ะ
โอ้โห ขาวจั๊ว
อืม
เล่นไปเรื่อยไม่ต้องเล่นเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อย
โอเคไปกันต่อแล้วครับข้างสนามบอกเล่นไปเรื่อยๆ
เล่นไปเรื่อยไปเรื่อยเออ
นี่ ยังมีสองตุ่มแล้วนะ เอาละครับขยับขึ้นมาแล้วครับพี่นุชจะต้องนี่แหละครับวันนี้นะพี่ตายครับไหลขวามาเก็บที่ทางด้านแพ้นกร
ช่วยกันเล่นช่วยกันเล่นนะ
ที่ฮอตออสตันแก๊สให้พี่ออสกับตายนี่พี่น้องกันเมื่อวาน อ่าผมตรงนี้เหมือนกันเลยนะเอาละครับไปกันต่อแล้วครับแม่ช่างสังเกตเหลือเกินแล้วครับเอาละครับขยับที่แพ้นกร
ตามไปตามไปตามไป
ทางด้านนี้แหละครับทางด้านต้อมปาโทฝากมาที่ทางด้านนี้แหละครับต้อมธีรศักดิ์ขยับปิดไปทางซ้ายเอาละครับตรงนี้ตากตา
ขยับขยับช่วยเฮ้ยไม่เห็นช่องแล้ว
กตาเฮียแล้วเฮียแล้วตายคุณอานนท์แม่ลูกนี้
ไปไปไปต่อไปต่อไป
ด้านนี้ครับทีเอฟซีได้บอลขยับย้อนมาแดนกลางครับนี่นะ
ไปไปไปตามไป
บอล ออกสายไปอ้าวพี่ออส โอ้โหทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
นี่ล่ะ โอ้โหเอามือตบบอลแม่งเลย